ากใส่โอกาสนี้หรือว่าพื้นที่นี้เนาะในการ ขอบอกขอบใจหรือว่าขอบคุณแฟนคลับพี่น้องทุกท่านที่ว่า ห่วงใยที่ฮักที่แพงที่เมตตาที่กรุณาเนาะที่แบ่งปันน้ำใจไหลมาหาทีมงานของพวกเฮาทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าไก่สิมาหอดอันระยะถ่ายของรายการมื้อนี้แล้วเนาะพี่น้องก็ถือโอกาสนี้ปิดคลิปเลยหรือว่าปิด เวทีเลยเนาะเพราะว่าก็เลือกกันสำนีแล้วเนาะที่เลือกนี่ก็บ่รอด <laughs> ไปพักผ่อนกันมื้อเลยเนาะ นอกกันมื้อเลยเนาะซึ่งก็สิขออ่านก็บ่ได้นอกกันมื้อบางคนเพิ่นก็เมื่อเวียงเนาะแล้วก็แม่น้องนิวก็ไปส่งพี่น้องแน่เนาะก็มื้อนี้เนาะเนื่องในฉลองแสนซับ Thip Channel เนาะซึ่งตัวนี้ก็เป็นกิจกรรมที่2ที่ว่าเฮาได้วางแผนไว้แล้วก็ได้จัดขึ้นในมื้อนี้เนาะซึ่งก็สิขออ่านรายชื่อผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ว่าร่วมกันสมทบงบประมาณเพื่อฉลองแสนซับ Thip Channel นำกันก็ รวมนี่ก็หลายหมื่นบาทอยู่เนาะ หลายพันบาทอยู่ก็มีพอไส้ซ่านเนาะ 1,000 บาทแล้วก็มีผีวรพงษ์ที่แก้ว 1,000 บาทมีพระอาจารย์ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นเขียนชื่อย่อว่า PM เนาะ 1,000 บาทแล้วก็มีพอสมอน 1,500 บาทเนาะเนื่องในวันเกิดเพิ่นพร้อมเนาะวันที่7เดือน4เนาะแล้วก็มีผีศักดิ์สิทธิ์น้ำโศก500 บาทมีพระอาจารย์จากฝั่งไทยเนาะบ่ประสงค์ออกนาม 1,000 บาทแล้วก็มีพระครู่อีกคนหนึ่งเนาะแต่ก็สิบ่ขอออกสื่อเนาะ 10,000 บาทแล้วก็มีพี่ต่อมเนาะโอนมาเพิ่มเนาะ 1,000 บาทแล้วก็มีพี่วิรพงษ์ที่แก้วโอนมาให้ร่วมทำบุญซื้อผ้าพรมเนาะแต่ว่าก็เอามารวมในงบนี้คือเก่าเพราะว่าผ้าพรมเฮาก็เอางบนี้ไปซื้อเนาะรวมจากฝั่งไทยเนาะเป็นเงินจากฝั่งไทยทั้งหมดก็คือ 18,000 เนาะ แล้วก็มีพอส่วนจากต่างประเทศเนาะเพิ่นสมทบงบประมาณมาให้เป็นเงินกีบมาเลยก็คือ3 ล้านกีบรวมเข้ากันก็ประมาณ9 ล้านปลายกว่ากีบถ้าบ่หักค่าธรรมเนียมจากฝั่งไทยก็คือจะเป็น9,840,000ถ้าหักค่าธรรมเนียมออกก็คือ360 บาทคูณเป็นกีบก็จะได้ คูณแล้วก็บวกเป็นกีบก็จะได้อยู่9,703,000 กีบหรือว่าก็9 ล้านปลายหั่นแหละเกือบ10 ล้านเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าหลายพอสมควรเนาะ
จะโซเนาะดำ
ซึ่ งเงินนี่ก็เฮาได้แบ่งเป็น3อย่างเนาะหนึ่งก็คือได้ไปซื้อผ้าพรมเนาะซึ่งจะถวายที่วัดบ้านบากมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะวันเสาร์ถ้าผู้ใดสะดวกก็ไปนำกันเนาะตอนเช้าวันเสาร์แล้วก็เป็นมื้อใส่บาตรอยู่พุ่นเฮาจะไปถวายผ้าพรมนำกันถือว่าฉลองแสนซับ Thip Channel คือกันตัวนั้นก็ได้
แม่น
แล้วก็ได้เฮ็ดกิจกรรมก็คือแจกอาหารให้เด็กน้อยอยู่ที่โรงเรียนบ้านภูขอที่จริงนะเฮาก็บ่มีเวลาหลายเนาะมันก็บ่อยากพอปานใดเนาะก็พอกินอยู่แต่ว่าอยากให้มันพอหลายกว่านั้นเนาะแต่ว่ามื้อนั้นเฮาบ่มีเวลาหลายอีหลีเวลาจำกัดบ่มีการวางแผนเลยเนาะสื่อสุกเสริญกะเอาว่าส่ำนี้น่าจะพอเนาะโดยบ่ได้คิดรายละเอียดก็พอดีได้จัดไปแล้วเนาะเป็นจำนวนเงินอยู่1 ล้านกับ 11,000 กีบเหลือนอกนั้นก็คือเอามาจัดงานอยู่นี่ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนาะคิดว่าหมดเท่าใด
ประมาณ2 ล้าน
อันนี้ก็สำหรับเงินที่เพิ่นพากมาร่วมฉลองแสนซับ Thip Channel เนาะ แล้วก็ สำหรับงบอื่นๆก็จะมีพี่น้องช่วยเหลือเป็นค่าน้ำมันค่าให้ใส่ส่วนตัว อันนู้นอันนี้หลายอย่างทุกท่านทุกคนเนาะที่ช่วยเหลือทิพย์เรียกว่าทีมงานก็หลายคนให้ทีมงานนี่ก็ยังบ่ได้อันนะ ให้ตายแน่เนาะ ก็อยากใส่โอกาสนี้หรือว่าพื้นที่นี้เนาะในการ ขอบอกขอบใจหรือว่าขอบคุณแฟนคลับพี่น้องทุกท่านที่ว่า ห่วงใยที่ฮักที่แพงที่เมตตาที่กรุณาเนาะที่แบ่งปันน้ำใจไหลมาหาทีมงานของพวกเฮาทุกคนเนาะไหลจากทิพย์ทิพย์ก็ไหลไปต่อคนอื่นเนาะแบ่งปันแชร์กันเนาะแบ่งความสุขให้คนรอบข้างเนาะซึ่งตอนนี้ก็ก่อนที่ทิพย์จะขอบใจก็อยากให้ทุกคนเนาะเป็นตัวแทนก่อนเนาะแล้วก็จึงเฮาสุดท้ายแล้วก็ปิดคลิปเลย
อ้าวก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อที่สนับสนุนส่องป่าทิพย์ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเงินคำไหลหลังเขาเขาน้ำไหลหลังโฮมเด้อกินอย่าบกยกอย่าลงสาธุ
ขอบใจเด้อที่
อวยพรปีใหม่เป็นในวันเกิดของสมอนเนี่ยอวยพรวันเกิด
อวยพรปีใหม่เนาะขอให้พอสมอนอยู่ดีมีแห้งสุข
ทุกคนเลย
เออเอามาเอามา
สมอนแน่แล้วกับพี่น้องทุกท่านที่ให้งบประมาณมาเลย
ก็ขออวยพรให้พ่อสมอนเนาะวันเกิดก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเนาะความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่ามีแล้วพี่เนาะและพี่น้องทุกๆท่านเนาะที่สมทบทุนช่วยเหลือเนาะให้พี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจงอยู่ดีมีแห้งเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สมมโนมาทุกประการเนอะสาธุพี่น้อง
แสดงก็ขออวยพรให้ ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานได้คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองไปทางใดก็ขอให้มีแต่คนหาคนแพง สาธุ
มึงอย่าเสียใจ
ปาก
ก็ขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่พากเงินมาให้ลูกหลานได้ เฮ็ดกิจกรรมก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีความเจ็บอย่าได้ความไข้ <laughs> พอแล้วแหละ
เอา
ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนมี อยู่ดีมีแรงเมื่อทุกคนเนาะก็ ขอขอบคุณขอบใจเนาะ <laughs> ก็บ่จักสิแนวเว้าคือกันแหละหมดนี้แหละ
มา
<laughs> ก็ขอขอบคุณกันหลายๆเนาะสาธุ
ปีใหม่ก็ขอให้ทุกคน ปีใหม่ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสาธุอ่ะร่ำรวยร่ำรวย
ขอขอบคุณขอบใจนำผู้ใหญ่ใจดีที่ได้สนับสนุนน้องอันทิพย์ พร้อมทีมงานน้อง Thip Channel พร้อมทีมงานเนาะอันนี้ก็ผู้ขายเองก็ได้มาเป็นแขกรับเชิญมื้อนี้ขอขอบคุณขอบใจนำผู้ใหญ่ใจดีที่จะได้สนับสนุน ให้มีสุขภาพเข้มแข็งความสิ่งที่บ่ดีให้ไปนำปีเก่าปีใหม่มาเฮาแล้วมีแต่สิ่งดีๆสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งต่อ อันหน้าที่การงาน สนับสนุนอันทีมงานของเฮา ทุกสิ่งทุกประการให้ตลอดปลอดภัยหมดทุกผู้ทุกคนนะขอขอบคุณขอบใจ
เอาให้ประโยชน์ไหม
เอาอันนี้ก็ขอสบายดีปีใหม่เด้อ FC ทั้งหลายขอให้อยู่ดีมีแฮงได้ ความเจ็บอย่าได้ความไข้บ่มีได้ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคู่ทุกคนเด้อ
ก็ขออวยพร วันเกิดพ่อสมรขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ FC ทุกคนที่ฝากงบประมาณให้จัดงานในมื้อนี้ก็ขอบใจหลายๆ
กะสบายดีปีใหม่หมดสุผู้สุคนเนาะแล้วก็อวยพรวันเกิดให้พ่อสมรเนาะแล้วก็ให้เพิ่นแล้วก็พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแรงมีสุขภาพเข้มแข็งให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆมีแต่โชคแต่ลาภสาธุ
ก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้ทีมงานของพวกเราได้เฮ็ดกิจกรรมก็กินปีใหม่ขอให้ FC ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเงินไหลนองทองไหลมา <laughs> ขอขอบใจหลายๆ
อ้าวเนาะอันนี้ก็บ่มีคำเว้าหยังหลายได้อันนั้นเป็นแม่ของทิพย์ก็ดีมีแต่ว่ามีอันความมันยินยอมนำใจหั้นแหละผู้ใหญ่ใจดีที่ support ช่อง Thip Channel ผ่านมาคันถ้าว่าบ่มีผู้หนุนหลังผู้ใหญ่หนุนหลังมาปานนี้ก็คือสิมีบ่มี Thip Channel มาฮอดถึงปัจจุบันนี้นี่ก็ขอขอบมกขอบใจหมดทุกคู่ทุกคนเด้อผู้ใหญ่ใจดีผู้ว่าสนับสนุนผ่านมาแม่นผู้บ่ประสงค์ออกนามก็ให้ขอบใจคอยขอบใจหมดทุกคู่ทุกคนในนามเป็นแม่ของ Thip Channel เนาะอันนี้ก็ขอกล่าวคำบาขอบใจหลายๆพวกเจ้าก็ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อตอนหับอันช่วงท้ายปีเก่าตอนหับปีใหม่แล้วก็ให้มีแต่ร่ำกับรวยเด้อมันเงินมันคำเด้อเงินไหลนองทองไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข่าเด้อทุกคู่ทุกคนเด้อสาธุ
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นถ่ายรายการเนาะพี่น้อง อันนี้ค่าเต้น 1 2 250,000บ่อันนี้ให้โตผู้ละแสนปริญปีใหม่ อันนี้เป็นลูกพ่อหน้าเนาะแต่ว่าแม่กับเพิ่นแม่ทิพย์กับพ่อเพิ่นนั้นอันนั้นหย่ากันแล้วแหละแต่ว่าก็ยังถือเป็นอ้ายเป็นน้องกันอยู่เนาะยามมีเวียกก็ยังชวนเพิ่นมาคือเก่ากะทิพย์ก็อยากขอขอบคุญขอบใจหลายเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องหมู่สุผู้สุคนเนาะที่นบมือที่อยู่เคียงข้าง Thip Channel ตลอดมานับตั้งแต่แฟนคลับคนแรกเนาะตั้งแต่ตั้งช่องใหม่แล้วก็คอยสนับสนุนบ่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์หรือว่าเบิ่งโฆษณาให้คอยช่วยเหลือทางด้านกิจกรรม หรือว่าทางด้านส่วนตัวเป็นค่าน้ำมันเป็นค่าบัตรโทรศัพท์ค่าเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนค่าเดินทางค่าอื่นๆทุกอย่างวันเกิดของขวัญทุกอย่างที่ได้มาเนาะทิพย์ก็ต้องขอขอบคุณขอขอบใจหลายเนาะขอบใจหมดทุกผู้ทุกคนอีหลีเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องพี่ๆพ่อแม่ ป้าลุงทุกคนเนาะ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพแข็งแรง การกุ่งรุ่งเรือง เฮ็ดการค้าขายง่ายมือ ก็ขอให้มีแต่ลูกค้า มีแต่เงินไหลนองทองไหลมาเนาะ แล้วก็มีแต่ความสุขตลอดปี สาธุ ขอขอบบุญขอบใจหลายที่ช่วยเหลือเนาะ สาธุ กะคลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เลยเนาะพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี สำเร็จเนาะ งานกินเลี้ยง thip channel ไป
วันนี้วันดีปีใหม่ เฮามาอวยไซให้สุขสำราญ มาสร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์ มาสร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์ มาฟ้อนรำกันฉลองวันปีใหม่
ความทุกข์ที่เคยประสบ จงอย่าได้พบพานอีกต่อไป
สูญสิ้นไปเสียสิ่งที่เศร้าหมองใจ สูญสิ้นไปเสียสิ่งที่เศร้าหมองใจ ความสีวิไลจงได้มาแทนที่ เฮฮาหัวยิ้มเพื่อนเอ๋ยอย่าโศกไปเลยครั้งเดียวหนึ่งปี วันนี้เลิกงามยามดี วันนี้เลิกงามยามดีเฮามาสบายดีสบายดีปีใหม่ หากภัยเจ็บซ้ำคมคืน ขอจงหลับเลือนซื่นสุขต่อไป หากได้สุขแล้วขออย่าแคล้วคลาดไป หากได้สุขแล้วขออย่าแคล้วคลาดไป เฮาขออวยไซให้ทุกท่านโชคดี วันนี้วันดีปีใหม่ เฮามาอวยไซให้สุขสำราญ มาสร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์ มาสร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์ มาฟ้อนรำกันฉลองวันปีใหม่ ความทุกข์ที่เคยประสบ จงอย่าได้พบพานอีกต่อไป สูญสิ้นไปเสียสิ่งที่เศร้าหมองใจ สูญสิ้นไปเสียสิ่งที่เศร้าหมองใจ ความสีวิไลจงได้มาแทนที่ เฮฮาหัวยิ้มเพื่อนเอ๋ยอย่าโศกไปเลยครั้งเดียวหนึ่งปี วันนี้เลิกงามยามดี วันนี้เลิกงามยามดีเฮามาสบายดีสบายดีปีใหม่